คุณปอนครับเงินเฟ้อนี่คืออะไรฮะ
เงินเฟ้อเนี่ยคือความต้องการซื้อที่เพิ่มขึ้น และราคาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
ยังไงครับ
เอาง่ายๆก็คือเราซื้อของเหมือนเดิมจำนวนเท่าเดิม แต่ว่าเราต้องใช้เงินที่มันมากขึ้นนั่นเองครับ
และถ้าผมอยากลงทุนให้ชนะเงินเฟ้อล่ะ
คือการลงทุนเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมีผลตอบแทนที่แตกต่างกันออกไปตามประเภทนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรหรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์
แล้วคุณปอนคิดว่าลงทุนแบบไหนดีครับ
ทรัพย์ที่ไม่ผันผวนง่ายไม่มีความเสี่ยงแถมยังได้ผลตอบแทนที่สูงมากๆ นั่นก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ
แล้วอย่างนี้ผมจะไปลงทุนแถวไหนดีอะ
ผมว่าตอนนี้น่าจะระยองนะ ผมว่าตอนนี้น่าจะระยองนะ
ทำไมต้องระยองครับ
คือระยองเนี่ยเป็นทำเลทองสุดคุ้มค่าที่น่าลงทุน เพราะว่าเขาเป็นแหล่งรวมความเจริญในหลาย ๆ ด้านเลยนะ
ด้านอะไรบ้างฮะ
ทั้งศูนย์รวมนิคมอุตสาหกรรม EEC การส่งออกระดับประเทศ ท่าเรือน้ำลึก
แล้วมีอะไรอีก
เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะด้าน สถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงเป็นเมืองอุตสาหกรรมชั้นนำอีกด้วย
และเห็นบอกระยองนี่อยู่ในพื้นที่อะไรนะฮะ
คือระยองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ EEC ที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีศักยภาพในการพัฒนาสูงมากๆนะครับ
ทางไหนมั่งครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศแล้วก็ทางรางด้วย
เอาแบบชัดๆหน่อยได้ไหมฮะ
ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีการพัฒนารถไฟฟ้าความเร็วสูงที่ผ่านสนามบินหลักอย่างดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภา
แล้วมันดียังไงครับ
ทำให้เดินทางมาจากกรุงเทพถึงระยองเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะ
อ๋อ และเห็นที่ระยองเนี่ยมีคนไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ
พอมีประชากรมากขึ้นก็มีรายได้ต่อหัวสูงอันดับต้นๆของประเทศ และความต้องการหลักเลยก็คือที่อยู่อาศัย
นั่นไง
เพราะฉะนั้นการลงทุนในจังหวัดระยองที่เป็นทำเลศักยภาพแบบนี้ก็สามารถทำให้เราเอาชนะเงินเฟ้อได้ครับ
เอางี้มีคอนโดในระยองแนะนำคุณผู้ชมหน่อยไหมฮะ
นี่เลยคอนโดบริกตันระยองคอนโดแห่งแรกที่มาพร้อมกับการบริการที่ครบครัน
โอ้โห
และยังมีผลตอบแทน rental yield ของคอนโดอยู่ที่ 5-7% ต่อปีด้วยนะ
เห็นมีโปรแกรมอะไรนะฮะ
โปรแกรมการลงทุนรูปแบบใหม่จาก Origin EEC Investment Property ที่เข้ามาบริการจัดการสินทรัพย์เพื่อการลงทุนแบบมืออาชีพ
มืออาชีพยังไงครับ
คือจะมีมืออาชีพมาดูแลบริหารโครงการโดยที่นักลงทุนเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาบริหารสินทรัพย์ด้วยตัวเองเลยนะ
นี่เขาดูแลเรื่องอะไรบ้างคะเนี่ย
ทั้งเรื่องของการหาคนเช่า เก็บค่าเช่า นั่งทำบัญชีผลตอบแทน เขาจัดการให้หมดเลยครับ
เขาดูแลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอาง่ายๆคือคุณไม่ต้องมาเผชิญความเสี่ยงสูง และยังได้รับผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ
เอาถ้าสนใจนี่ทำไงได้บ้างฮะ
ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่คุณเดินทางเข้ามาที่โครงการบิ๊กตันระยองเพื่อเข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าดูห้องตัวอย่างได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกเดินทางก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ช้าไม่ได้แล้วใช่ไหมครับคุณปอน
ให้ไวเลยครับให้ไวเลยครับให้ไวเลยครับ